สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการวิเคราะห์เชิงลึกของเรา ดิฉันนุค่ะ
ผมพีคครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ การจัดการความขัดแย้งตรงชายแดนเนี่ยมันต้องใช้กลยุทธ์พอสมควรเลย เรามีบทวิเคราะห์กรณีศึกษาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามา เราจะมาเจาะลึกกันดู ว่าแนวคิดเบื้องหลังการจัดการความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ การทำความเข้าใจกรอบคิดพวกนี้สำคัญมากนะคะ มันช่วยให้เรามองสถานการณ์ความตึงเครียดได้รอบด้านขึ้น ไม่ใช่แค่มองจากมุมของอารมณ์หรือความรู้สึกอย่างเดียว แต่เห็นถึงเอ่อเหตุผลเบื้องหลัง
ครับ เริ่มกันที่หลักการพื้นฐานก่อนเลย ที่บทวิเคราะห์เน้นมาก ๆ ก็คือ ประเทศไทยเรายึดมั่นเรื่องการปกป้องอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน อันนี้คือเคร่งครัดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะรุกรานใคร แต่เป็นหน้าที่พื้นฐานเลย ในการพิทักษ์แผ่นดิน ปกป้องประชาชน ซึ่งกองทัพก็มีบทบาทสำคัญตรงนี้
ใช่ค่ะ การแสดงจุดยืนที่หนักแน่นแบบนี้นี่เอ่อมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์มากนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารอย่างเดียว แต่มันเป็นการปักหมุดจุดยืนที่แข็งแกร่งไว้ก่อนเลยสำหรับการเจรจาที่จะตามมา
อ๋อ ครับครับ คือเป็นการสร้าง เหมือนสร้างเวทีหรือกำหนดกรอบการพูดคุยไว้ก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ถึงจะแสดงความเข้มแข็งออกไป บทวิเคราะห์ก็ยังย้ำใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วการเจรจาเนี่ย คือหัวใจหลักของการแก้ปัญหา
ถูกต้องค่ะ การทูต การเจรจา ยังไงก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด แต่ว่าการเจรจามันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัว แล้วก็จุดยืนที่ชัดเจนของแต่ละฝ่ายด้วยนะคะ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่บทวิเคราะห์พูดถึงเรื่องที่น่าสนใจมากคือเรื่องการแสดงท่าทีเชิงยุทธศาสตร์ บอกว่าถ้าท่าทีเราดูอ่อนแอไป หรือแบบไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียทำให้สถานการณ์แย่ลงได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ บทวิเคราะห์เขาใช้แนวคิดที่เรียกว่าเกมจ้องตา หรือ staring game นะคะ คือในสถานการณ์ที่เผชิญหน้ากันเนี่ย ฝ่ายไหนที่แสดงความลังเลออกมาก่อน หรือดูกระพริบตาก่อนว่างั้นเถอะ มักจะเสียเปรียบ เสียเปรียบทั้งทางจิตวิทยา แล้วก็ในการต่อรองด้วย การรักษาท่าทีที่มั่นคงนิ่ง ๆ ไว้เนี่ยมันเลยจำเป็น เพื่อสร้างสมดุลอำนาจที่เหมาะสม แล้วมันก็จะทำให้เห็นเจตนาจริง ๆ ของแต่ละฝ่าย รวมถึงบทบาทของผู้สนับสนุนเบื้องหลังด้วยนะคะ
ฟังดูเหมือนเป็นเอ่อสงครามจิตวิทยาขนาดย่อมๆเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าการพูดคุยแบบปกติมันมันยังไม่ได้ผลล่ะครับ หรืออีกฝ่ายยังดูไม่พร้อมจะคุยกันจริง ๆ จังๆ บทวิเคราะห์มีเสนอแนวทางอื่นไว้อีกไหมครับ
มีค่ะ มีพูดถึงมาตรการเชิงยุทธศาสตร์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่การใช้กำลังโดยตรงนะคะ แต่เป็นการส่งสัญญาณที่แรงขึ้น เช่นอาอาจจะจำกัดการติดต่อสื่อสารบางช่องทางที่ไม่จำเป็นลงไป ควบคุมพรมแดนให้เข้มงวดขึ้น อย่างการปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวบางจุด หรือการแสดงความพร้อมทางทหารในพื้นที่ให้เห็นชัดเจนขึ้น หรือแม้แต่การทบทวนความร่วมมือในด้านต่างๆ เพื่อส่งสัญญาณว่า เออ เราไม่พอใจนะ หรือเราจริงจังนะ กับการปกป้องอธิปไตยของเรา
พอพูดถึงการส่งสัญญาณทำให้ผมนึกถึงคำพูดที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยครับ ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว อะไรแบบนี้ ในมุมของบทวิเคราะห์เนี่ย เขามองคำพูดลักษณะนี้ยังไงครับ มันฟังดูแข็งกร้าวมาก แต่ในทางยุทธศาสตร์มันมีความหมายแฝงอยู่ไหม
ค่ะ บทวิเคราะห์เขาชี้ว่าคำพูดแบบนี้ไม่ควรมองแค่เปลือกนอกว่าเป็นเอ่อชาตินิยมสุดโต่งอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันคือสัญญาณเตือนเชิงยุทธศาสตร์รูปแบบหนึ่ง เป็นการสร้างแรงกดดันเพื่อดึงอีกฝ่ายให้เข้ามาสู่โต๊ะเจรจา โดยที่เรามีจุดยืนที่ไม่เสียเปรียบเกินไปนัก มันเหมือนการประกาศว่าเรามีเส้นที่เราขีดไว้นะ เราต้องการการเจรจาที่ยุติธรรมที่เคารพอธิปไตยซึ่งกันและกัน คือไม่ใช่การประกาศสงครามนะคะ แต่เป็นการสร้างเงื่อนไขเพื่อการพูดคุย
เข้าใจครับ คือตั้งการสูงไว้ก่อน เพื่อให้การต่อรองมันสมน้ำสมเนื้อคือ แต่ไม่ว่าความขัดแย้งจะเป็นยังไง สุดท้ายประเทศเพื่อนบ้านก็ยังอยู่ติดกันเหมือนเดิม ตรงนี้น่าจะเป็นอีกประเด็นที่สำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ บทวิเคราะห์เน้นย้ำเลยว่า การปล่อยให้ความขัดแย้งมันบานปลายจนกลายเป็นศัตรูถาวรกันไปเลยเนี่ย ไม่เป็นผลดีกับใครเลยค่ะในระยะยาว เพราะเราย้ายประเทศหนีกันไม่ได้ถูกไหมคะ ภูมิศาสตร์มันบังคับ เรายังต้องอยู่ติดกันทำมาค้าขายพึ่งพากันในหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นการหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอจะยอมรับได้ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่มันสร้างสรรค์ต่อกันไว้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
งั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมครับว่า มันคือการเอ่อการพยายามหาจุดสมดุล ระหว่างการแสดงความเข้มแข็ง เพื่อปกป้องผลประโยชน์และอธิปไตยของเรา กับการเปิดช่องทางการทูต การเจรจาไว้เสมอ ไม่ให้มันปิดตายไป
ใช่ค่ะ ใช่เลย มันคือความสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้เลยค่ะ เป้าหมายหลักแน่นอนคือสันติวิธีคือการแก้ปัญหาด้วยการพูดคุย แต่การแสดงท่าทีที่หนักแน่น แล้วก็แสดงความพร้อมที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย มันก็จำเป็นเหมือนกัน เพื่อสร้างบรรยากาศหรือสร้างแรงกดดันให้เกิดการเจรจาที่มีประสิทธิภาพ มีความเท่าเทียม เพราะถ้าเราแสดงท่าทีที่อ่อนแอเกินไป มันอาจจะถูกตีความผิดๆได้ แล้วก็อาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นของคนในประเทศเราเองด้วยค่ะ
ครับ ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย การจัดการความขัดแย้งชายแดนในมุมมองนี้ มันก็เหมือนกับการสนทนาเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆจริง ๆ นะครับ ต้องใช้ทั้งท่าที ใช้ทั้งการกระทำแล้วก็ใช้คำพูด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ แต่เป้าหมายลึกๆที่สุดก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้
และเป้าหมายสำคัญที่สุดนะคะ ตามที่บทวิเคราะห์สรุปไว้ก็คือการบรรลุข้อตกลงที่มันยุติธรรม ผ่านกลไกทางการทูตนี่แหละค่ะ โดยที่ต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ในระยะยาวกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย เพื่อความมั่นคงและก็ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันในภูมิภาคต่อไป
อืมมีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดต่อนะครับ คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่ข่าวสารมันไปเร็วมาก มีโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆ การรับรู้ของสาธารณชน หรือวิธีการที่สื่อนำเสนอข่าวสารพวกนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของกลยุทธ์ การส่งสัญญาณหรือการเจรจาที่ซับซ้อนแบบที่เราคุยกันมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันนะครับในยุคนี้
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเราค่ะ หากชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป
และขอเชิญชวนให้ทุกท่านติดตามช่อง YouTube ของเราต่อไปครับ เราจะนำเสนอประเด็นสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่สนับสนุนช่องของเราค่ะ พบกันใหม่ในรายการหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ